ไม่ว่างานจะยากหรือสูงแค่ไหนก็ตาม ทางเราก็สามารถติดตั้งให้ท่านได้ ลูกค้าเลือกติดตั้งผ้าม่านไฟฟ้าเปิดปิดสั่งการด้วยเสียง ส่วนรายละเอียดการติดต่อจะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรืออยู่ต่างจังหวัดไหนก็ตาม คุณลูกค้าก็สามารถสั่งเปิดปิดผ้าม่านไฟฟ้าผ่านแอปได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดไหนก็ตาม ทางบริษัทของเราก็สามารถไปติดตั้งให้ท่านถึงที่ได้เลยค่ะ วิธีการเปิดปิดผ้าม่านไฟฟ้าผ่านแอปค่ะ ถ้าหากคุณลูกค้าติดตั้งผ้าม่านไฟฟ้ากับทางเรา จะมีช่างมืออาชีพสอนการใช้งานอย่างละเอียดค่ะ ถ้าคุณลูกค้าติดตั้งผ้าม่านไฟฟ้ากับทางเราแล้ว จะทำให้บ้านหรือคอนโดของคุณลูกค้าดูหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมค่ะ บริษัทของเราขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ได้เข้ามาอุดหนุนผ้าม่านไฟฟ้ากับทางเรา ทางบริษัทของเราจึงขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ